โอ้ ไอ้ก๊อฟช่วยถ่ายหน่อยดิ โอ้โห เออเอาแล้ว
กินน้ำก่อนดิหมู กินน้ำพี่ มึงไม่กินน้ำไอ้ควาย
ขั้นตอนร้อยด้ายต้องใช้สายตานิดนึงนะครับ อย่าไปเอาเข็มที่มือตัวเองนะครับ น้องเจนกินน้ำก่อนนะครับ
แล้วไงต่อวะ
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
เฮ้ยเอาไงต่อวะเหี้ยเหรียญ มา
ไอ้เกมอันนี้
ไอ้ก้าวไอ้ก้าว ไอ้ก้าว แกะไม่ได้เลย
มาเด็งดู
ไม่ต้องด่วนนะไม่ต้องด่วนไปเรื่อยๆ
เร็วๆ เร็วๆอีกคำเดียว